ช่วง กรีนไอเดีย โดยปตท.ผลิตภัณฑ์ข้าวของเครื่องใช้จากขยะรีไซเคิลถ้าหากว่าเราดีไซน์ดีๆหรือว่าออกแบบเก๋ๆนะคะก็จะกลายเป็นของที่ดูดีมีราคาขึ้นมาได้ค่ะ อย่างเช่นกระป๋องน้ำอัดลมศิลปินชาวต่างชาติก็ได้นำริงพูหรือห่วงที่เปิดกระป๋องไปสรรสร้างเป็นสินค้าแฟชั่นที่ขายดิบขายดีค่ะคุณผู้ชมคะเราเองก็ทำได้นะคะจากกระป๋องน้ำอัดลมค่ะนำมาตัดนะคะให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพับค่ะ เห็นไหมคะว่าแทนที่จะกลายเป็นขยะที่ก่อให้เกิดมลพิษค่ะก็กลับกลายเป็นขยะที่มีคุณค่านะคะ คุณผู้ชมลองทำดูได้ค่ะ สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน